นี้นะครับ เพื่อให้การประชุมดำเนินการไปองค์ประชุมพร้อมแล้วจึงกราบเรียนเชิญท่านดรวิบูลย์เสมาทองประธานสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยได้ ดำเนินการประชุมต่อไปตามวาระการประชุมครับกราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตที่ประชุมนะครับเรายังไม่เปิดการประชุมปรึกษาหารือระหว่างผู้บริหารของสคท วันนี้จะเป็นการหารือนะครับในเรื่องของการกำหนดยุทธศาสตร์ของสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยในการขับเคลื่อนเรื่องการศึกษาของชาติ นะครับวันนี้เราได้เชิญท่านประธานองค์กรครูสี่ภูมิภาคนะครับวันนี้ได้ให้เกียรตินะครับมาครบรวมทั้งทางทีมที่ปรึกษาด้วยซึ่งหลายๆท่านก็จะขออนุญาตแนะนำแล้วก็ได้บอกกล่าวนะครับเล่าต่อที่ประชุมว่าทำไมเราถึงกลับมาใช้บ้านของเราคือคุรุสภา บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้เชิญพี่วิทยาบุญเพ็งครับเชิญครับ วันนี้เรามาครบเลยนะครับทีมที่ปรึกษาก็ครบเลยวันนี้นะครับ อยากจะสรุปสั้นๆนะครับว่าเรากลับมาบ้านหลังนี้ได้ด้วย ด้วยบารมี ของพี่ๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ทั้ง ภายในคุรุสภาแล้วก็คนที่สร้างคุรุสภา วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำบุคคลที่สำคัญที่สุดที่อยู่ในห้องนี้สองท่าน ถือว่าเป็นที่ปรึกษา นะครับขององค์กรวิชาชีพนะครับทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ด้วยส่วนตัวของผมเองด้วย นะครับได้เคารพนับถือคนแรกครับขออีกครั้งครับท่านสสดรปรีดาบุญเพลิงครับอดีตเลขาธิการคุรุสภา คนนี้เลยครับไม่พูดตำแหน่งอื่นนะวันนี้อดีตเลขาธิการคุรุสภา อีกท่านหนึ่งครับท่าน อดีตเลขาธิการคณะกรรมการสกสคที่เป็นผู้สร้างพระพฤหัสบดีที่เราได้ไปกราบไหว้แล้วก็ได้ขึ้นมาประชุมในวันนี้ท่านเลขาธิการสมศักดิ์ตาชัยครับ ท่านประธานที่ปรึกษาสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย และก็อีกเช่นกันบ้านหลังนี้นะครับมีผู้บริหารระดับสูง ของสภาวิชาชีพคือคุรุสภา นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมกับทีมงานได้ไปเยี่ยมนะครับได้ไป พบพบปะพูดคุยกับท่านเลขาธิการคุรุสภาคนปัจจุบันนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมรวรรณวีระธรรมโมนะครับวันนี้ท่านติดราชการด่วนเลยไปประชุมบอร์ดคณะกรรมการสกสคที่ตึกโน้นนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับประชุมด่วน เนื่องจากว่าตึกโน้นอาจจะท่านเลขาธิการมารับตำแหน่งใหม่ ท่านได้ส่งนะครับ มือขวาของท่านนะครับซึ่งมาต้อนรับพวกเราหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักครับท่านรองเลขาธิการคุรุสภาครับดรสุดาสุขอ่ำครับตรงนี้ครับน้องสาวผม สุดยอดไหมครับวันนี้ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมาก นะครับวันนี้อีกเช่นกันผมเห็นพี่ชายผมมาแล้วนะครับ ท่านวิทยาพันเพ็งครับคนนี้ครับ อดีตเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย วันนี้พี่เขาได้มาเป็นทีมที่ปรึกษาของสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย และวันนี้อีกเช่นกันเช่นกันนะครับ เราจะอาศัยบารมีของท่านเนี่ยนะครับในการจัดหาทุน ซึ่งวันนี้ท่านก็จะได้พบปะกับพวกเราช่วงภาคบ่าย นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับขอเรียนเชิญท่าน ท่านแรกก่อนนะครับท่านดร.ปรีดาบุญเพลิงได้พบปะกับพวกเราแล้วให้ข้อคิดอะไรก็ได้ที่พี่พูดแล้วนะทำให้พวกเราเนี่ยมีความ ชุ่มชื่นหัวใจมีความหวังที่จะได้ทวงคืนสภาวิชาชีพเพราะท่านเนี่ยอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติแห่งชาตินะครับคนนี้แหละครับที่จะนำการทวงคืนสภาครูของเราสำเร็จเชิญครับท่านปรีดาครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่าน ประธานสคท นะครับที่ให้โอกาสมาพบปะคณะ นะครับผมปรีดาบุญเพลิง นะครับก็เรียนพวกเราพวกเราคงทราบหมดนะ ว่าชีวิตในจิตวิญญาณก็คือเป็นครู และก็สิ่งที่ทำให้ ครูเรามีศักยภาพในปัจจุบันก็คือเราต้องมี สภาของเรา เป็นผู้กำกับขับเคลื่อน เพื่อสร้างเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของครูของเราให้เป็นที่ยอมรับของสังคม ทั้งของทั้งไทยและของโลกนะครับ และก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านเลขาธิการครุสภา นะครับที่ให้ สถานที่ในการประชุม นะครับก็ได้มีตัวแทนก็คือ ท่านดร.สุดาเนี่ยรองเลขาธิการครุสภา นะครับแนะนำเรารู้จักสักทีนึง นะรู้จักหรือยัง นะแนะนำนะ ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยปรากฏตัวหน่อยคนสวย รองคนสวย นะครับแล้วก็ อดีตก็เป็นครูเราเนี่ยนะเป็นครูพวกเราเป็นครูนะครับก็ ทำหน้าที่ตรงนี้มาเป็นรองเลขาธิการครุสภาก็ชื่นชม ในการตัดสินใจมาทำหน้าที่ตรงนี้มันไม่ใช่งานง่ายเป็นงานยาก ท้าทายความรู้ความสามารถในการทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก่อนที่จะเกิด ปรากฏการณ์วันนี้ก็คือได้รับผมได้รับการประสานงานจาก ท่าน ประธานสคท นะครับว่าเราจะประชุมคณะกรรมการจะเอาตรงไหนดี ผมก็บอกว่าเอาถ้าของเรานี่ในในในอดีตเนี่ยเรียนอย่างนี้นะครับ ครุสภากับองค์กรครูนี่ อยู่ด้วยกันมาเป็นคู่หูกันมาตลอด ยุคนั้นตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผมมาเป็นกรรมการบริการครุสภา เป็นช่วงที่พวกเรา ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษา จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาเป็นสพท ในกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ ก็เข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ในฐานะเป็นกรรมการบริการครุสภา โดยมีรุ่นพี่เป็นมาก่อนก็คือท่านประวิตรทองศรีนุ่น แล้วก็ธงชัยทุนคำ แล้วก็ทางอีสานก็วิรชัยจากกาฬสินธุ์ นะครับ แล้วก็ทางภาคกลางก็คือสมศักดิ์พงษ์บุญลาภ ในสี่ภูมิภาค ของเราเป็นมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เมื่อผูกพันตรงนี้แล้วเนี่ยมาทำ หน้าที่ก็คือในการสร้างองค์กร ภารกิจหลักตอนนั้นคือการสร้างองค์กรครู เราขับเคลื่อน ทั่วประเทศในการตั้งชมรมครูสมาคมครูทุกจังหวัด เสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะครับ สี่ปีตั้งแต่สองห้าถึงปีสองเก้า ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ องค์กรครูก็เริ่มขับเคลื่อนมาได้ก็จากสองเก้ามาถึงปีสามสามผมเป็นสองสมัยแปดปี ก็ ตั้งสคทสำเร็จแล้วก็มาใช้ ครุสภานี่แหละ ตึกที่เป็นสกสคปัจจุบันในชั้นล่างเนี่ยเป็นสำนักงานของสคทเป็นสำนักงานของสพมท นะครับ ร่วมกันกันทำด้วยกัน แล้วก็ขับเคลื่อนในสิ่งไหนที่ครุสภาทำไม่ได้ก็ให้ องค์กรครูเป็นตัวขับเคลื่อน นะครับ ก็เรียนว่า ความผูกพันตรงนี้ เราไม่หนีกัน แต่มันก็มีช่วงระยะหนึ่งที่มันเกิดประเด็นปัญหา เพราะว่า ทางฝ่ายการเมืองเนี่ย คือผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองเขามองเห็นนะ ผมเรียนตรงไปตรงมา เตรียมการที่จะ ทำการเมืองที่ยิ่งใหญ่ของวิชาชีพครูนี่ก็คือการตั้งกองทุนครุสภาจังหวัดกับกองทุนครุสภา โดยใช้งบประมาณของ องค์การค้าของครุสภาที่ได้ผลกำไรของทุกปี จะให้มีกองทุนที่จังหวัดกองทุนละล้าน และกองทุนอำเภออำเภอละแสน แล้วก็เอาเงินจากตรงนี้ขับเคลื่อนลงไปลงไป ก็ปรากฏว่าพอมาถึง ยุคที่เขาปฏิรูปการศึกษา กองทุนเราก็หายหมด ยุคศึกษาจังหวัดศึกษาอำเภอมันก็มาหมด มาอยู่ส่วนกลางส่วนกลางก็ใช้เงินตรงนี้หมดเลย ไม่เหลือสักบาท ก็ทำการมีก็มีการเตรียมการทำลาย ทำลาย การแบ่งแยกแล้วก็ปกครอง ทำลายองค์กรครู เราก็ถูกทำลาย ทางของเขาส่วนหนึ่งก็ไม่ถูกทำลาย เราก็ยังยืนหยัดก็คือพวกเรานี่แหละ นะครับ ก็ขอชื่นชมว่า สิ่งที่เราทำต่อไปในอนาคตเนี่ย ขณะนี้นี่ การศึกษาเป็นจุดสำคัญเมื่อคืนผมก็พูดเรื่องงบประมาณ นะครับ แต่ยังไม่แตะมาก และจะแตกวันที่สามสี่ก็คือไม่ไว้วางใจ นะครับรัฐบาล จะเล่นหนักเลยทีนี้จะเล่นกระทรวงศึกษาธิการนั่นแหละเป็นหลักบกพร่องมันอยู่ตรงไหนจะแก้ยังไง นะครับ โดยเฉพาะพรบการศึกษาแห่งชาติ นะครับที่กำลังร่างอยู่เนี่ย ก็ได้เรียนเชิญทางคณะเราคือประธานสกทไปเป็น ที่ปรึกษาของประธานกรรมาธิการเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นเพื่อที่จะทำงานให้มันสำเร็จ นะครับ ต่อมาอีกก็คือถ้าพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ผ่านสภา สิ่งที่จะตามมาก็คือพรบสภาครูพรบสภาครูในระหว่างสององค์กรที่อยู่ด้วยกันในพรบนี้ ระหว่างสกสคกับครุสภาเนี่ย ซึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ย ระหว่างวิชาชีพกับสวัสดิการ ทีนี้เวลาแยกออกมาแล้วเนี่ยแยกออกงานตรงนี้ออกมาสองงาน มันก็ขับเคลื่อนไปในส่วนของของแต่ละองค์กรก็คือครุสภาก็ไปทางวิชาชีพทางส่วนสกสคไปทางสวัสดิการ ก็มองกันว่าณวันนี้นะครับฝ่ายการเมืองเนี่ยเขามองเขาจะเอามารวมกันไหม เอาสกสคมาอยู่กับครุสภาเหมือนเดิม เหมือนสองสี่แปดแปด ทีนี้เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะกลับไปไม่ได้ผมค้านเพราะว่าผมเป็นเลขาธิการครุสภาเก่าผมรู้ว่าปัญหามันเกิด โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยเป็นหลักเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยไปพูดเรื่อง องค์กรครูเนี่ยเรื่องวิชาชีพเนี่ย เราจะต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เราจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพ จนถึงวันที่เราได้ใบประกอบวิชาชีพและ พอช่วงอีกช่วงหนึ่งก็มาพูดเรื่องสวัสดิการ ที่นั่งกันที่ประชุมมีหนี้ทั้งหมด แล้วจะแก้หนี้กันยังไงอะไรยังไงมันคนละเวอร์ชันไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกออกต่างหากแยกออกจากกันผมยืนยันอยู่ตอนนี้ก็คือต้องแยก และแยกก็จะแยกให้เป็นเสร็จเด็ดขาดว่า ถ้าเราจะมีพรบของสกสคต่างหาก ครุสภาก็อีกอันหนึ่งสกสคก็อีกอันหนึ่ง ให้ได้เห็นชัดเลยว่าเหมือนกับทหารเหมือนตำรวจเหมือน ที่เขามีกรมสวัสดิการทหารบกกรมสวัสดิการทหารเรือกรมสวัสดิการ อะไร อากาศ นะครับของตำรวจเนี่ยอย่างเงี้ย สวัสดิการก็ว่าเป็นสวัสดิการไป ในส่วนวิชาชีพก็ว่าไปอันนี้ค่อยเราค่อยถกกัน และในวันนี้นะครับ ในฐานะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งในปีนี้ นะครับที่จะมาทำในเรื่องของ วิชาชีพครูของเรา นะครับโดยการระดมผู้นำครูเราทั้งหมดเนี่ย นะครับมาถกกันในปัญหานี้ นะครับว่าเราจะทำยังไง เราจะสำเร็จหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็ เรียนว่าภายในเดือนเมษายนครับต้นเดือนมีนาคมเนี่ย จะจัดสัมมนาใหญ่ นะครับ สมาชิกก็ทั้งหมดประมาณสามร้อยคน นะครับสามร้อยคน ผมก็มองมองแล้วว่าถ้าผมจะทำแบบผู้แทนทั้งหลายก็ทำก็คือไปลงพื้นที่ ก็ไปจัดในพื้นที่เพื่อหาเสียงตัวเอง นะครับก็เชิญหัวคะแนนมาฟัง แล้วก็ กินข้าวอะไรกันเสร็จก็กลับนะคือเขาก็ได้แต้มแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะทำในเรื่องของ องค์รวมของประเทศนั่นก็คือวิชาชีพครู เราจะมาถกกันในเรื่องของพรบการศึกษาแห่งชาติจะเดินยังไง ครุสภาจะเดินยังไง นะครับแล้วก็สกสคจะเดินยังไงเราจะไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่วันดีคืนดีก็ฝ่ายการเมืองก็มาสั่งนู่นนี่นั่นเดินไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น คราวนี้ก็เรียนกับท่านเลขาไว้ว่าก็ กับประธานไว้ว่า เราจะต้องใช้ สถานที่ประชุมเอาส่วนกลาง ส่วนกลางก็คือ ครุสภาเราเนี่ย ซึ่งเป็นสภาครู เราจะพูดเรื่องครูเราจะต้องใช้หอประชุมแห่งนี้เนี่ย ที่บรรพบุรุษสร้างไว้ โดยการสละเงินเดือนคนละหนึ่งวันมาสร้างตรงนี้ไว้ แล้วก็ จนสำเร็จจนลูกหลานรุ่นเราได้มาใช้บริการ นะครับ ชีวิตของท่านก็ไปแล้วดวงวิญญาณท่านยังอยู่นะไม่ใช่ไม่อยู่นะท่านดูแล